ตื่นเช้ามาก็กิจกรรมของชาวบ้าน มาทำงาน วันนี้ก็ผัดข้าว
เอาห้ำออกบ่ ถ้าเราห้ำออก เอามีดเขาสั่ง
เอาแกลบ เอาแกลบ
สบายดี สบายดีตอนเช้าทุกคน ມື້ນີ້ກໍຕື່ນແຕ່ເຊົ້າເນາະ ແລ້ວກໍຊິໄປຫາປູ່ກັບຍ່າກ່ອນ ເພາະວ່າມື້ນີ້ຈະຕ້ອງໄດ້ເດີນທາງກັບບ້ານແລ້ວເນາະ ປະມານ 8 ໂມງ 9 ໂມງເນາະ ກໍຊິອອກເດີນທາງຈາກຊຳເຕີໄປ ຍາວໄປວຽງຈັນເລີຍ.
ไป เดินลงไปหาปู่ไป ວຽກແຕ່ເຊົ້າເລີຍ ທໍຜ້າ. ອັນນີ້ສາວໄໝ ປັ່ນໄໝໃສ່ຫຼອດເນາະ ໃສ່ຫຼອດ ปั่นไหมใส่หลอด ทำงานแต่เช้าเลย 7 โมงกว่า 7 โมง 10 15.
ໂນ່ຈະກັບບ້ານບໍ່?
โน่จะกลับบ้านครับ บอกตาดิ
ยายซุนเด้อ ตามความพ่อแม่
ใส่ปากอยู่แล้วเนี่ย
นี่ไม้จิ้มฟัน
ไม้จิ้มฟันเหรอ
วันนี้มาบอกย่า บอกปู่กับย่าจะกลับบ้านแล้ว ปะบ้านแล้ว ปะเมียเหรอ ปะ กลับบ้านแล้ว ปะแล้ว เขาว่า ปู่ไปไหน ข้างใน อ๋อ เมือมื้อนี้ ไม่ได้ยินเหรอ
โน่ โน่นี่นะ นั่นแหละ กลับบ้านแล้ว แต่แม่เฒ่าแล้ว
กอด กอดเลย กอด กอดยายทวดแหละ บอกเดี๋ยวโนโน่มาหา บุญเข้าเมือ ว่าเงี้ย งานดองน้าไทยเดี๋ยวนะ อะไรนะ งานดองน้าไทยเดี๋ยวโนโน่มา <laughs> เดี๋ยวงานดองน้าไทยโนโน่มานะ
ປີເມີເຈົ້າມາຢາມມາເດີ.
ເອີ ປີເມີມາຢາມມາເດີ.
ປີເມີເດີ. ປີເມີມາຢາມ.
อันนี้หัดหัวเข่าอ่ะ เจ็บเข่าเนี่ย
อันนี้นี่
เลเซอร์นี่
นุด อย่าล้ม
อันนี้นะ สองนี่อ่ะ เจ็บหัวเข่า
นี่นี่ เจ็บหัวเข่า อันนี้ปอก
อันนี้เป็นของใคร
อันนี้คอลลาเจน
คอลลาเจนของ
คอลลาเจน
คอลลาเจน
ขวดน้ำนะ
คอลลาเจน
วันนี้ก็มาบอกปู่กับย่าของสาวนุชว่าจะกลับบ้านแล้ว
คนละอัน
จะกลับเมืองไทยแล้วนะครับ วันนี้
น้ำอุ่น
วันนี้เอาของฝากสุดท้ายมาฝาก โนโน่เอานมเปรี้ยวมาฝากตาทวดด้วย นมเปรี้ยว
ผลไม้
ນ້ຳໝາກໄມ້ນ້ຳສົມບໍ່?
ໃຈເດີ.
เราจะกลับบ้านแล้วนะครับ
ລຸກຈັ່ງໃຫຍ່ຍັງສູງເດີ.
ขึ้นไปหาไม่ไหว เพราะว่าขึ้นเนินไป เหนื่อย
ປີໃໝ່ມາຢາມເຖົ້າມາເດີ.
ເຂົາເມືອຫຼານຈັ່ງມາທີ່ເຂົາ
โดย บอกครับผม
ครับ ครับผม ลงหาร้านอยู่นะจ๊ะ
หอมแก้ม หอมแก้มตากับยาย หอมแก้ม รักไง รักแบบนี้ไง รักแบบนี้ไง
ໄປ
ໄປ
ອໍ ໄປ
หนูอยากอยู่ใน เพราะว่าไอ้ค่อยเข้า
ເຂົາວ່າວັນທີ 11 ໄປແຕ່ວັນທີ 10
หนูได้ไหมแม่
ແມ່ເຖົ້າຍັງໜຸ່ມ ຍັງຄືຊຸມປີ ແມ່ເຖົ້າກໍໄປຍາມ ໄປບໍ່ໄດ້.
ไป ไปนุช ไปไหว้ปู่ย่าไป
สวัสดีค่ะ
ໄປ
ปู่ย่าขึ้นไปหาไม่ไหว ปกติจะขึ้นไปหาไปส่งถึงที่บ้านนู่น ถึงถนน แต่วันนี้ไม่ไหว เหนื่อย อายุเยอะ นี่ขึ้นเวลาจากบ้านปู่มาขึ้นเนินมาเนี่ย ปู่เดินมา ปู่กับย่าเดินมาไม่ไหว ขึ้นเนินอายุเยอะ เดินขึ้นมามันเหนื่อย เตรียมกลับบ้านแล้ว กลับบ้าน กลับประเทศไทยแล้ว
ຕອນນີ້ກໍປະມານ 8 ໂມງເຄິ່ງເນາະຈ້າພີ່ນ້ອງ. ສາວນຸດກໍຊິໄດ້ກັບປະພໍ່ກັບແມ່ ແລ້ວກະພີ່ໆນ້ອງໆທີ່ຢູ່ບ້ານເນາະ ໄດ້ກັບປະເພິ່ນແລ້ວ.
ໄປໂຊກດີເດີ ບາຍ. ເອົາແມ່ປ້າ ອັນນັ້ນນະ.
สวัสดีครับ บาย
ຕອນນີ້ເນາະ ສາວນຸດກໍຂຶ້ນລົດແລ້ວ ຊິກັບປະແລ້ວເດີເນາະ ກັບບ້ານແລ້ວ <laughs> ຈາກຊຳເຕື້.
ตอนนี้ก็เดินทางจากบ้านเพียงโฮม มาแวะกินข้าวเที่ยงกัน จะเป็นร้านเฝอ ร้านข้าวเปียก ที่กลางภูเขาเลย น้ำโสยเนาะ แถวนี้ แถวน้ำ เขาเรียกน้ำโสย เลยบ้านน้ำโสยมาหน่อยเนาะ
อันนี้วิวดี
เสร็จแล้วก็มาแวะทานข้าวกัน ธรรมชาติ นี่ก็มีผิงไฟด้วยเนี่ย ไม่กินข้าวก็มานั่งผิงไฟ ผิงไฟ แก้หนาว หนาวจัด อากาศหนาวต้องมานั่งผิงไฟ
รถประจำตำแหน่ง
มีรถนั่งรถนอน มีรถนั่งรถนอน
คนอยู่ทางหน้า แต่อยู่ทางหลังนอน
ข้างหลังนอน ข้างหน้านั่ง
เออ ข้างหน้านั่ง ข้างหลัง
ปวดหลังตาย ข้างหน้านั่ง
ปูที่นอน
ข้างหลังนอน แต่ทางนี่สุดยอดเลย ทางมา หมอกเยอะ นี่ ริมทางนั่งพักกินข้าวก็จะมีก่อไฟผิงไฟ อากาศหนาวครับ ที่นี่อากาศหนาวมาก ของกินขาย ส้ม โล 30,000 30,000 กีบ ข้าว แล้วก็มีวิว วิวเหมือนไปเมืองนอก ไปเที่ยวเหนือ กินข้าวชมวิว แต่ที่นี่เป็นเรื่องธรรมดาไป เพราะว่ามันเห็นประจำ
ການເດີນທາງຂອງສາວນຸດກັບພີ່ອຸດໃນມື້ນີ້ເນາະ ກໍຈາກເມືອງຊຳເຕີ ແຂວງຫົວພັນເນາະ ໄປນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ກໍໃຊ້ເວລາດົນເຕີບເນາະຈ້າ. ເບິ່ງຈາກຖະໜົນຫົນທາງເນາະ ຊິຂັບໄວກໍບໍ່ໄດ້ ເພາະວ່າຖະໜົນມັນເປ່ເພໝົດແລ້ວເນາະ ເປັນຫຼຸມເປັນບໍ່ເນາະຈ້າພີ່ນ້ອງ. ຊຶ່ງຈະໃຊ້ເວລາໃນການເດີນທາງກໍໝົດມື້ໝົດຄືນເນາະ ແລ້ວກະອີກມື້ໜຶ່ງກໍເປັນເຄິ່ງມື້ພຸ້ນນະເນາະ. ຖ້າບໍ່ມີເຫດການຫຍັງເກີດຂຶ້ນຕາມຖະໜົນຫົນທາງທີ່ເຮົາເດີນທາງ ກໍຈະໃຊ້ເວລາໜຶ່ງມື້ໜຶ່ງຄືນ ແລ້ວກະປະມານອີກມື້ໜຶ່ງເນາະ 11 ໂມງ 10 ໂມງ 11 ໂມງກໍຮອດວຽງຈັນເນາະ.
ຊຶ່ງຈະໃຊ້ເວລາຫຼາຍໃນການເດີນທາງເມືອບ້ານໃນແຕ່ລະເທື່ອນີ້ ກໍຕ້ອງໃຊ້ເວລາໃນການເດີນທາງນະຫຼາຍກວ່າເວລາທີ່ເຮົາຈະໄດ້ຢູ່ກັບພໍ່ກັບແມ່ ກັບຍາດຕິພີ່ນ້ອງເຮົາເນາະ. ເພາະວ່າຫຍັງວ່າຕິ ເຮົາມາແຕ່ລະເທື່ອນະ ສູງສຸດທີ່ວ່າໄດ້ຢູ່ກັບພໍ່ກັບແມ່ກໍຄືອາທິດໜຶ່ງ ກໍຖືວ່າເວລາຫຼາຍແລ້ວເນາະ ເພາະວ່າໃຊ້ເວລາໃນການເດີນທາງນະມັນຫຼາຍ ເພາະວ່າຖະໜົນຫົນທາງທີ່ວ່າຢູ່ບ້ານນອກເນາະ ມັນກໍບໍ່ຄ່ອຍດີປານໃດແບບນີ້ນະ. ຖ້າໄດ້ຈັກເສັ້ນໜຶ່ງຢູ່ໃນເມືອງໄທມາໃສ່ບ້ານນຸດນີ້ ໂອ້ຍ ດີແຮງ. ສາວນຸດກໍຊິກັບບ້ານແບບບ່ອຍໆ ກັບດຸໆເນາະ ແຕ່ວ່າເບິ່ງຈາກຖະໜົນຫົນທາງທີ່ວ່າກັບແຕ່ລະເທື່ອຕ້ອງໃຊ້ເວລາ ກໍເລີຍແບບວ່າດົນໆຄ່ອຍກັບເທື່ອໜຶ່ງແບບນີ້ນະ. ພໍ່ກັບແມ່ກໍຄິດຮອດຢູ່ ເພາະວ່າປາຍປີທີ່ແລ້ວເນາະ ພໍ່ກັບແມ່ກໍຍັງມາຫາສາວນຸດເນາະຈ້າ ເພາະວ່າສາວນຸດບໍ່ໄດ້ກັບບ້ານນັ້ນເອງ.
อากาศตอนเช้า ก็ผ่านกุหลาบปากซันมาแล้ว กำลังจะเข้าสู่เมืองเวียงจันทน์ เป็นบรรยากาศตอนเช้าที่ สปป.ลาว พระอาทิตย์กำลังขึ้น มาทั้งคืนอากาศหนาว ถนนก็เป็นหลุม หลุมเยอะมาก กระโดดทั้งคืนเลยเมื่อคืนเนี้ย
ตอนนี้ก็ 6 โมงเกือบ 8 โมงแล้ว ก็ได้ผ่านเมืองปากซันมาแล้ว ก็อีกประมาณ 70-80 กิโลก็จะถึงตัวเมืองเวียงจันทน์แล้ว
ตอนนี้ก็เวลา 9 โมงเช้า ก็เนี่ยกำลังจะเข้าตัวเมืองเวียงจันทน์แล้ว ถนนก็เป็นถนนสี่เลน อีกสักพักหนึ่งก็รถวิ่งเยอะๆ รถบรรทุกหนักๆ เดี๋ยวก็ชำรุดพัง ใกล้ถึงสะพานมิตรภาพไทยลาวแล้ว ອັນນີ້ໂຮງໝໍຫຍັງ? ອ່ານວ່າໂຮງໝໍຫຍັງ? ນີ້ ເປັນໂຮງໝໍເຊດຖາທິລາດ.
รถโดยสารมาจาก อุดรจากหนองคาย เป็นรถระหว่างประเทศ เวียงจันทน์หนองคาย เข้ามาก็จะมาส่งผู้โดยสารเข้าสแตมป์แล้วจะออกมารอที่ขาออก ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่ ฝั่งขาออกของ ด่านมิตรภาพไทยลาวถ้าเข้ามาก็จะมี ขายบัตรเติมเงิน ทั้งลาวโทรคมแล้วก็ ยูนิเทล ขายบัตรเติมเงิน 10 กิกะไบต์ 180 บาท 5 วันขายบัตรเติมเงิน สบาย
มาจากมือสอง
กับน้องเหรอ จะจับน้องแรงเดี๋ยวน้องล้ม จะเป็นที่ขายของฝาก เขาบอกว่าร้านค้า ยึดเอ็ม ยกเว้นภาษีดาวเรือง ร้านค้ายกเว้นภาษีดาวเรือง ฝั่งตึกตรงนู้นก็จะมีขายของพวกเหล้าบุหรี่ข้างในก็จะขาย ฝั่งนี้ก็จะมี จะเป็นแรงงานมาสแตมป์ ก่อน 13 กุมภา แรงงานมา 3-4 กรุ๊ปวันนี้ ต้องออกมาสแตมป์ออกนอกประเทศไทยมาแล้วก็เข้ามาประเทศลาว รถบัสข้ามสะพานไปฝั่งไทย มีคาสิโน
ตอนนี้รถบัส ที่ จากด่านฝั่งลาวกำลังข้ามแม่น้ำโขงเพื่อที่จะเข้าประเทศไทย ที่ด่านหนองคาย ของประเทศไทยนะครับไม่ถึงประเทศไทยแล้ว ซึ่งวันที่เดินทางกลับมาวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารนะครับเป็นวันทำงานแต่ว่า ผู้คนก็ยังเยอะแยะทั้งนักท่องเที่ยวทั้งชาวลาวที่ข้ามไปฝั่งไทย
ค่ารถคนละ30 บาทหรือว่าเป็นเงินกีบก็
ก็ยังเยอะอยู่ครับ
20,000 กีบ
ค่ารถข้ามฝั่งจากลาว
ค่ารถโดยสารข้ามขัว
มาไทยเนี่ย ก็คนละ 30 บาท
มาถึงด่านไทยแล้วก็เตรียมลงนะ
แต่ถ้าคิดเป็นเงินกีบก็ 20,000 กีบ
ด่านไทย
พอถึงด่านหนองคายทุกคนก็ลงแล้วก็ต้องเตรียมสัมภาระทุกใบทุกอย่างลงไปด้วยเพื่อให้เจ้าหน้าที่ทำการตรวจก่อนเข้าเมืองไทยครับ
ນີ້ກໍເດີນທາງມາຮອດດ່ານແລ້ວເນາະຈ້າທຸກຄົນ ກໍຂ້າມມາຝັ່ງໄທແລ້ວ ແລ້ວກໍຊິເຂົ້າໄປຂ້າງໃນ. ໂດຍຕອນນີ້ເນາະ ສາວນຸດກໍເດີນທາງຈາກເມືອງຊຳເຕ້ ແຂວງຫົວພັນເນາະທຸກຄົນ ມາຮອດໜອງຄາຍແລ້ວ. ຕອນນີ້ເຮົາມາຮອດຢູ່ດ່ານເນາະ ອອກມາຈາກວຽງຈັນເນາະ ແລ້ວກໍຂ້າມມາຝັ່ງໄທແລ້ວ. ອັນນີ້ຄືບັນຍາກາດມື້ທີ່ນ້ອງມາຮອດແລ້ວ.
ตอนนี้ก็รอรถตู้ ซื้อตั๋วรถตู้ 55 บาท ไปอุดร
55 บาท อ๋อ ພໍດີຕອນນີ້ເນາະ ກະຫາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳເນາະ ແລ້ວກະມາຊື້ຕົ໋ວລົດກັບອຸດອນ 55 บาท เด็กเท่าไหร่
เท่ากัน
เท่ากัน อ๋อ
ค่ามันคิดเป็นที่นั่ง
ก็ 55 คือกัน
55 คิดเป็นที่นั่ง 55 บาท แต่ถ้าเรานั่งรถสามล้ออย่างเงี้ยไป เข้าไปในเมือง มันคิดเรา 80 บาท เข้าไป บขส. งั้นเราซื้อที่เนี่ยถูกกว่า แล้วก็ถึงอุดรเลย
ຖ້າໃຜແບບເພື່ອມາແບບສາວນຸດເນາະ ກໍສາມາດມາຊື້ຕົ໋ວລົດຢູ່ທາງນີ້ໄດ້
นี่ด้านหลังเนี่ย ด้านหลังรถเนี่ย ตึกด้านหลังเนี่ย เดี๋ยวพาไปดูปะ เดินมาก็ลงออกจากด่านมาก็ ด่านนี้มาก็เดินเลาะมา มาถึงนี่ เนี่ยมันจะมีที่จำหน่ายตั๋วรถตู้โดยสารไปอุดรนะครับ คนละ 55 บาท ซื้อที่นี่ได้เลย เดินเข้ามาซื้อตั๋ว 55 บาท
ນີ້ເນາະ.
ซื้อตั๋วนี่
ໂດຍສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ສາວນຸດກໍຂໍຈົບຄລິບເອົາໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ກ່ອນເນາະຈ້າ. ດຽວເຈີກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າເດີ. ສຳລັບຄລິບທີ່ໄປທ່ຽວລາວເນາະ ກໍຂໍຈົບຄລິບເອົາໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ກ່ອນ. บ๊ายบาย สบายดี สวัสดีค่ะ
นี่ก็นั่งรอรถตู้